ถึงแม้ว่ามันไม่ง่ายได้
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เพจข้าวเกรียบปลาปัตตานีแท้เกรด เอ ราคาโรงงานนะครับ จะมาแนะนำข้าวเกรียบตัวใหม่นะครับ เป็นข้าวเกรียบปลาเส้นเส้นใหญ่นะครับ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าแคปปลาทูเส้นใหญ่นะครับ มาติดตามรับชมกันได้เลยนะครับ มาดูหน้าตาข้าวเกรียบปลาทูเส้นใหญ่หรือแคปปลาทูเส้นใหญ่นะครับเส้นจะมีความใหญ่กว่าเส้นเล็กนะครับ แล้วก็รสชาติก็จะแตกต่างกันนะครับ ไม่สามารถที่จะทอดรวมในกระทะเดียวกันได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างในการทอดนะครับ ติดตามกันได้เลยนะครับ ตั้งน้ำมันในกระทะให้เดือดนะครับ แล้วก็หยิบข้าวเกรียบปลาเส้นเส้นใหญ่นะครับ สักหนึ่งกำมือนะครับ แล้วก็หยอดลงไปในกระทะนะครับ สังเกตนะครับข้าวเกรียบค่อยๆฟูนะครับ ค่อยๆฟูขึ้นฟูขึ้นนะครับ ให้เราดูนะครับ ถ้ามันสุกแล้วนะครับ ก็ให้ยกขึ้นมาสะเด็ดน้ำมันทันทีนะครับ ไม่ควรทอดนานนะครับ มันจะไหม้นะครับ เพื่อนๆที่สนใจข้าวเกรียบปลาปัตตานีนะครับ ส่งตรงจากโรงงานนะครับ สามารถแวะไปดูได้นะครับ ที่เพจข้าวเกรียบปลาปัตตานีแท้เกรด เอ ราคาโรงงาน หรือถ้าจะลองชิมนะครับ ไม่มากนะครับ ก็แวะไปอุดหนุนได้นะครับ ที่ Shopee Shop นะครับ พิมพ์คำว่า PATTANIFISH นะครับ หรือสนใจจะโทรมาปรึกษานะครับ หรือโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า สาม เก้า หก เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด โอเคนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจ กด Subscribe เพจของเรา แล้วก็ช่อง YouTube ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ